มือถือบางเบารุ่นล่าสุดจาก Xiaomi นะครับ กับ xiaomi civi ห้า Pro รุ่นนี้ขายเฉพาะจีนเท่านั้น มากับสเปคน่าสนใจทั้งเรื่องของความบางเบาจอสวย กล้อง LEICA นะครับ และสเปคแรงมากับหน้าจอ หกจุดห้าห้า นิ้ว เป็นจอ AMOLED หนึ่งจุดห้า เค ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ สามพันสองร้อย nit นะครับ จอโค้งเล็กน้อยนะครับ มุมมองการแสดงผลทำได้ค่อนข้างดีทีเดียว ก็ต้องบอกว่าเป็นจอที่คุณภาพสูงนะครับ ติ่งอาจจะใหญ่นิดนึงคล้ายกับ Honor เลยนะ บอดี้บางเพียง เจ็ดจุดสี่ห้า มิลลิเมตร วัสดุเป็นโลหะนะครับ ไอ พี rating ไม่มีบอกคาดว่าจะเป็น ไอ พี หกสิบสี่ นะ ฝาหลังเป็นสีอเมริกาโน่นะครับ วัสดุเป็น vegan leather ก็ถือว่าเป็นสีพิเศษที่วัสดุจัดเต็มมากนะ ที่เหลือก็จะเป็นฝาหลังกระจกปกติเลยนะครับ กล้องหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลเป็น Triple Camera ซึ่งดูแล้วเป็นชุดเดียวกับ Xiaomi สิบสี่ ที Pro นะครับ ก็มาครบเลยนะครับ ทั้ง Ultra Wide นะครับ แล้วก็เลนส์ปกติรวมถึง tele ที่ สองจุดสี่ สองจุดหก เท่านะครับ ประมาณนี้นะ เรื่องของ LEICA ฟิลเตอร์ก็มีครบนะครับ ทั้ง bokeh effect แล้วก็มีฟิลเตอร์ตัวรูปภาพด้วย วิดีโอถ่ายได้สูงสุดที่ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมนะครับ เนี่ยสามารถซูมได้ด้วยก็โอเคนะครับสำหรับมือถือราคาประมาณนี้ เรื่องของสเปคมากับ Snapdragon แปด S Gen สี่ นั่นเอง ก็ถือว่าเป็นชิปที่แรงนะครับ AnTuTu นี้ขึ้น สอง ล้านเลย โดยแรมสูงสุดให้มาที่ สิบหก กิก ความจุสูงสุดที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับ ก็สำหรับมือถือประมาณนี้ก็ถือว่าเร็วแรงละ แล้วก็แบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์นะครับ เป็นแบต เอส ไอ ซี ชาร์จเร็วที่ หกสิบเจ็ด วัตต์นั่นเอง ประมาณนี้นะครับกับ Xiaomi Civi ห้า Pro นะครับ ก็เป็นรุ่นที่เน้นความบางเบานะครับ ต้องบอกว่าเป็นมือถือที่เบาบางจริงๆ แล้วก็กล้องดีด้วย ราคาขายที่จีนอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หมื่นสามพัน กว่าบาท สวัสดีครับ